ผมก็สวัสดีครับมาพบกันนะครับกับช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับ อี พี ที่หกสิบแล้วนะครับห้าร้อยบาทเช่นเดิมนะพี่ จัดส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนนะครับสามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผม สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับนี่เลยครับผม สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์นะครับผมผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับผ่าน ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรนะครับผมสามารถติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก เช่นเดียวกันนะครับผม รายการละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่เขียวนะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกเลนูนนะครับ นี่นะครับผม จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมเนื้อจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีเม็ดแร่เม็ด ขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับผมจะเป็นพระเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับผม เม็ดแรกขึ้นประมาณนี้นะครับ เก่าๆสวยๆนะครับ มีความมันวาวนะครับผมรายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผม นี่นะเป็นพระปิดตานะครับรายการที่ห้านะครับ นี่นะครับผม เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับผมก็จะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับผม นี่นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับรายการที่หกนะครับ นี่นะครับมีโค้ดมาแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับผม เป็นเม็ดแตงนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่แปดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เรียมมาแบบนี้นะครับผมเนื้อแตกลายงานะครับสวยงามนะครับมีความมันวาวนะครับ รายการที่แปดนะครับรายการนี้นะครับ ไปกันที่รายการที่เก้านะครับผม รายการที่เก้านะครับผมเป็นเตารีดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ มีหูนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดมีหูนะครับ รายการที่เก้านะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับผมก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม นี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับคราบเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ รายการละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บปลายทางนะครับ ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมเลี่ยมตลับมาแบบนี้นะครับ พระสมเด็จนะครับผมเลี่ยมตลับมาสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับด้านหลังตลับเป็นตลับแกะสลักแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับรายการที่สิบสองนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรายการที่สิบสองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะผมเป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับรายการที่สิบสามนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับผมเป็นกิ่งนะครับผมคลองตะเคียนนะครับ นี่นะเป็นกิ่งคลองตะเคียนนะครับผมรายการที่สิบห้านะครับ รายการละห้าร้อยบาทนะครับผมทุกรายการนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับทั่วประเทศไทยนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ รายการที่สิบหกนะครับเป็นพระปิดตานะครับผม นี่นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับผม รายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะครับผม เนื้อนะครับมีความมันวาวนะครับผมผิวขรุขระนะครับเก่าๆนะครับ นี่นะครับเป็นคราบแบบนี้นะพี่ นี่นะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดเลยนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับผมก็จะเป็นพระเนื้อว่านนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ เก่าๆสวยๆนะครับ นี่นะครับผมเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้านะครับผม รายการที่สิบเก้านะครับจะเป็นจอบนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับ เป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ไปกันที่รายการที่ยี่สิบเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับผมเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับผม เก่าๆสวยๆนะครับมีคราบแบบนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมจะเป็นเหรียญนะพี่ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูนนะครับผม สนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก นะครับหรือจะแอดไลน์ ไอ ดี นะครับผม เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมนะครับผมหรือจะขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับถ้าหากว่าภาพเบลอหรือภาพไม่ชัดยังไงนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับผมเป็นหลวงปู่สุขนะครับ หลวงปู่สุขนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับ นี่ครับมีรอยจานด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะผมเป็นพระปิดตานะครับผม เป็นพระปิดตานะครับเก่าๆสวยๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม ต่อไปนะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมก็จะเป็นนี่เลยครับเป็นพระปิดตาเช่นเดียวกันนะครับผม นี่นะครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เก่าๆสวยๆนะครับผมนี่นะครับมีคราบแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับผมจะเป็นตะกรุดนะครับสามดอกนะครับ เลี่ยมตลับมาแบบนี้นะครับผม เป็นตะกรุดนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผมด้านหลังเขียนไว้แบบนี้นะครับ วัดละหารไร่นะครับ หมดแล้วนะครับผมยี่สิบห้ารายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์นะผมผ่านเบอร์โทรศัพท์ผ่าน ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับผมเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก เช่นเดียวกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับ